สวัสดีครับนักศึกษาครับก็ผ่านไปแล้วนะครับบทนำสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูบทนำนะครับในวิดีโอแล้วที่แล้วมานะครับก็คือตั้งแต่คาบที่1และคาบที่2นะครับก็กลับไปดูกันได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นบทที่1นะครับทับ1เราจะมาดูนะครับเกี่ยวกับการเคลื่อนที่นะครับใน1มิตินะครับและ2มิตินะว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ในบทนี้นะครับเราจะแบ่งเป็น2หัวข้อหลักๆด้วยกันนะครับหัวข้อแรกก็คือการเคลื่อนที่ในแนวตรงหรือใน1มิตินั่นเองนะครับเหมือนกับ นึกง่ายๆก็คือเราเดินบนพื้นนะครับเป็นเส้นตรงนะครับไม่มีการโค้งหรือการเลี้ยวไปทางไหนนะครับเป็นเส้นตรงอย่างเดียวซึ่งเป็นการเคลื่อนที่ที่ง่ายมากนะครับสำหรับสไลด์นี้ครับขอขอบคุณสไลด์จากอาจารย์ดร.สุกฤตนะครับสุขสมบัติและอาจารย์ขันชัยนะครับโกศลทองกี่และอาจารย์ดร.วรสมกุลธีการครับ หัวข้อในบทนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าจลนศาสตร์คืออะไรนะครับ การกระจัดนะครับความเร็วความเร่งคืออะไรนะครับซึ่งปริมาณทั้ง3ปริมาณเนี่ยครับผมบอกได้เลยว่าเป็นปริมาณเวกเตอร์ครับแล้วก็มันก็จะมีปริมาณที่เป็นปริมาณสเกลาร์ซึ่งก็คือ อะไรครับ ระยะทางนะครับ อัตราเร็วแล้วก็ อัตราเร่งซึ่งทั้ง3อันนี้ครับมันจะเป็นคู่กันนะครับกับ ความเร็วการกำจัดความเร็วแล้วก็ความเร่งครับซึ่ง3ตัวนี้นะครับจะเป็นปริมาณ สเกลาร์ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับจากวิดีโอบทนำนะครับว่าปริมาณเวกเตอร์คืออะไรนะครับเป็นปริมาณที่ต้องมีทั้งขนาดและทิศทางถึงจะมีความหมายชัดเจนใช่ไหมครับส่วนปริมาณสเกลาร์คือปริมาณที่มีแค่ขนาดอย่างเดียวก็ เข้าใจความหมายชัดเจนซึ่งเราจะเห็นได้ว่าระยะทางมันก็คือขนาดของการกระจัดนั่นเองอัตราเร็วก็คือขนาดของความเร็วอัตราเร่งก็คือขนาดของความเร่งเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงตัวนะครับเสร็จปุ๊บนะครับก็จะไปต่อกันด้วยวัตถุตกอย่างอิสระซึ่งถ้าวัตถุมีความเร่งคงตัวเนี่ยครับความเร่งคงตัวก็คือสัญลักษณ์คือตัว A นะครับเนาะถ้าเป็นการตกอย่างอิสระนะครับ เราก็จะมีความเร่งแต่ความเร่งนั้นก็คือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองนะครับก็คือค่าอะไรครับ ค่า g เนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในแต่ละวิดีโอก็แล้วกันสำหรับวิดีโอบทนำที่ 1/1 นี้เราจะมาดูเกี่ยวกับจลนศาสตร์นะครับแล้วก็ การกระจัดนะครับโอเคนะครับ กลศาสตร์นะครับอย่างที่บอกไปนะครับในวิดีโอบทนำนะครับกลศาสตร์ก็คือเป็นแขนงหนึ่งในวิชาฟิสิกส์นะครับที่จะศึกษาเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับสังเกตดวงดาวการเคลื่อนที่บนผิวโลกต่างๆทุกอย่างก็คือเป็นกลศาสตร์หมดเลยนะครับวัตถุเคลื่อนที่โค้งวัตถุถูกโยนขึ้นมีการเคลื่อนที่เป็นยังไงนะครับหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับ การที่ โลกโคจรรอบ ดวงอาทิตย์อันนี้ก็เป็นกลศาสตร์เหมือนกันนะครับอะไรที่มันเคลื่อนที่ได้ทุกอย่างเรียกว่ากลศาสตร์นะศึกษาเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับโอเคนะครับแล้วจลนศาสตร์คืออะไรจลนศาสตร์นะครับภาษาอังกฤษคือ kinematics นะครับ kinematics หรือว่าจลนศาสตร์มันเป็น subset นะครับถ้าใครเรียนคณิตศาสตร์ก็จะรู้ว่า subset คืออะไรนะครับคือเป็นส่วนที่อยู่ข้างใต้ของกลศาสตร์อีกทีหนึ่งก็คือเป็นกลศาสตร์ที่อธิบายถึงลักษณะการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับย้ำนะครับว่า โดยที่ไม่กล่าวถึงนะครับสาเหตุของการเคลื่อนที่โอเคไหมครับไม่กล่าวถึงสาเหตุของการเคลื่อนที่ใดๆทั้งสิ้นเลยเนาะ โอเคนะครับ และ การจะกล่าวถึงความหมายหรือนิยามของปริมาณทางของการเคลื่อนที่ต่างๆเช่นการกระจัดความเร็วความ เร่งเนี่ยครับ เราก็จะพูดถึงเกี่ยวกับจลนศาสตร์นั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพวกเรานะครับก็ควรจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับ การกระจัดความเร็วความเร่งซึ่งนิยามของมันเราจะเรียนกันในบทนี้นั่นเองนะครับถ้าใครยังไม่รู้ก็ไม่ต้องตกใจไปเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูต่อเลยนะครับเกี่ยวกับ นิยามของคำทั้ง3คำโดยใน วิดีโอนี้เราจะมาดูนิยามของอันแรกก็คืออะไรครับก็คือการกระจัดเนาะการกระจัดคืออะไรครับ การกระจัดนะครับเป็นปริมาณเวกเตอร์มีทั้งขนาดและทิศทางนะครับการกระจัดเนี่ยมันหมายความว่าไงครับอย่างเช่นรูปนี้นะครับที่เวลา t1 นะอันนี้เป็นแกนอะไรครับแกน x ก็คือระยะทางในแนวแกน x นะครับ แล้วก็ ที่เวลา t1 นะครับการกระจัด ไม่ใช่สิตำแหน่งนะครับตำแหน่งก็คือเขาบอกว่าตำแหน่งของ คนที่ขับรถสีเขียวคนนี้ครับเขาอยู่ห่างจากจุดศูนย์เป็นระยะอะไรครับ x1 เนาะทีนี้เมื่อเวลาผ่านไปสักหนึ่งเขาเคลื่อนที่นะครับเมื่อเวลาผ่านไปเป็น t2 นะครับเขาเคลื่อนที่ได้มาอยู่ที่ตำแหน่ง x2 ซึ่งห่างจากจุดศูนย์เท่ากับ x2 นั่นเองนะครับ การกระจัดคืออะไรก็คือการที่นะครับ เวกเตอร์บอกตำแหน่งนะครับ x อะไรครับ x2 ลบด้วยเวกเตอร์ x1 นั่นเองซึ่งเราเรียน มาแล้วใช่ไหมครับการบวกลบเวกเตอร์ถ้า เราอยากจะทราบนะครับการกระจัดก็คืออะไรครับก็คือเวกเตอร์ x2 ตัวนี้นะครับ ลบด้วยเวกเตอร์ x1 x1 คือเวกเตอร์ชี้จากนี่ไปนี่การลบก็คือทิศทางเป็นไงครับทิศทางของมันสวนทางกันนะครับเราก็วาดหลักการก็คือหางต่อหัวใช่ไหมครับก็ขีดมาตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะได้การกระจัดก็คืออะไรครับ การกระจัดก็คือชี้จากจุดเริ่มต้นไปหาจุดสุดท้ายเนี่ยครับคือการกระจัด นั่นเองหรือถ้าเราเลื่อนลูกศรสีส้มเนี่ยครับมามันก็คือจากตำแหน่งเริ่มต้นตรงนี้ไปที่ตำแหน่ง สุดท้ายนั่นเองมันก็คืออะไรครับเวกเตอร์ x 2ลบเวกเตอร์ x 1ก็คือเดลต้า x ซึ่งเดลต้า x นี่เองก็คืออะไรครับ ก็คือการกระจัดโอเคไหมครับเนาะซึ่งนะครับ เฉพาะในกรณี 1 มิตินะครับจะมีขนาดเขียนเป็นได้ดังนี้นะครับขนาดของมันก็คือไม่มีลูกศรนะครับ delta x เท่ากับ x 2ลบ x 1มันคือการลบ ความยาวปกตินั่นเองเพราะว่ามันอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ ทีนี้นะครับมันก็จะมีการบอกถึงเครื่องหมายของ delta x หรือเครื่องหมายของการกระจัดนะครับ มันมีทิศทางมาเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบก็จะมีความหมายบอกว่ามันกำลังเคลื่อนที่ไปทางซ้ายหรือเคลื่อนที่ไปทางขวา ซึ่งตอนนี้เครื่องหมายของ delta x ของเราชี้ไปทางไหนครับชี้ไปทาง ไหนเอ่ยทางนี้จากนี้ไปนี่ใช่ไหมครับชี้ไปทางขวาเพราะฉะนั้นแล้ว ในรูปนี้นะครับการกระจัดก็จะเป็นบวกนั่นเองก็คือ delta x เป็นบวกโอเคไหมครับ แล้วทีนี้ อย่างที่ผมบอกว่ามันจะมีคู่ของกันและกันใช่ไหมครับการกระจัดก็จะมีคู่ของมันคือระยะทางการกระจัดภาษาอังกฤษก็คือ displacement นะครับส่วนระยะทางนะครับก็คือ distance นะครับสองอันนี้มันต่างกันอย่างไรครับพวกเรารู้หรือเปล่าเราจะมาดูผ่านนะครับ ตัวอย่างก็แล้วกันนะครับถ้าเรามีนะครับ จุด A นะครับแล้วก็จุด B นะครับโดยที่จุด A เนี่ยนะครับ เป็นการ เคลื่อนถ้าเราจะเคลื่อนที่จากจุด A ไปจุด B นะครับเส้นทางที่1นะครับของเรานะครับเป็นแบบนี้ครับไปเดินเล่นที่ทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์นะครับแล้วก็เป็นไงครับ มาถึงที่จุด B นะครับอันนี้คือ เส้นทาง ที่1นะครับส่วนเส้นทางที่2นะครับของเราก็ไปเที่ยวลาวก่อนนะครับแล้วก็ไปเที่ยวหุบเขานะครับหุบเขาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วเราก็ ลงน้ำนะครับ ลุยไฟนะครับเป็นเส้นโค้งนะครับแล้วก็เป็นไงครับยังไม่พอครับไปต่อนะครับกว่าจะถึงนะครับจุด B ครับ โอเคไหมครับนี่คือ เส้นทาง ที่2นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ เส้นทางที่3เอายังไงดีครับเส้นทางที่3ของเราเราเป็นพวกขี้เกียจครับก็เดินนะครับจากจุดเริ่มต้นนะครับตรงไปถึงจุดสุดท้ายเลยครับอันนี้คือ เส้นทางที่3ครับ คำถามครับ จากรูปครับระยะทางของเส้นทางทั้ง3เป็นไงครับ คิดว่าเท่ากันหรือไม่เท่ากันครับระยะทางครับ คำตอบก็คือ เป็นไงครับ ไม่ เท่า กันก็เห็นอยู่แล้วครับว่าใครระยะทางมากที่สุดเลยครับไปเดินเล่นไกลมากครับข้ามห้วยข้ามหนองนะครับขึ้นภูเขาครับ เส้นทางที่เท่าไหร่ครับ เส้นทางที่2ใช่ไหมครับมีระยะทางมากที่สุดรองลงมาคือเส้นทางที่1แล้วก็เส้นทางที่มีระยะทางน้อยที่สุดก็คือเส้นทางที่เท่าไหร่ครับ เส้นทางที่3เนาะโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นระยะทางที่3ก็น้อยที่สุดระยะทางที่มากที่สุดคือระยะทางที่2ใช่ไหมครับมันไปนู่นไปนี่มาครับกว่าจะถึงจุด B ครับแต่ทีนี้ครับการกระจัดล่ะการกระจัดของมันเส้นทางที่1เส้นทางที่2เส้นทางที่3การกระจัดของมันเป็นยังไงครับ การกระจัดของมันก็ เท่ากัน โอเคไหมทำไมถึงเท่ากันครับ เท่ากันหมดทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งมันเท่ากับอะไรครับ เส้นทางที่เท่าไหร่ เส้นทางที่ 1 2 หรือ 3 ครับ การกระจัดของทั้ง 3 เส้นทางนี้ครับ เส้นทางที่ 3 นั่นเองนะครับ ซึ่งการกระจัดมันเท่ากันหมด และก็เท่ากับเส้นทางที่ 3 หมายความว่าไง หมายความว่านะครับ จากนิยามของมันคืออะไรครับ การกระจัดก็คือเวกเตอร์นะครับที่ชี้จากจุดเริ่มต้นไปที่จุดไหนครับ จุดสุดท้ายนะครับทิศทางของมันก็คือจุดเริ่มต้นจุดสุดท้าย มีบอกทิศทางด้วยนะครับ โอเคไหมตามเส้นทางสีดำซึ่งตรงกับเส้นทางสีขาวพอดี เพราะฉะนั้นเราจะไม่สนใจว่าเราจะไปวิ่งเล่นที่ทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ หรือว่าเราจะขึ้นเขาลงห้วยอะไรนะครับ ถ้าถามหาการกระจัดเมื่อไหร่ก็คือ เราต้องรู้ว่าจุดเริ่มต้นอยู่ที่ไหน จุดสุดท้ายอยู่ที่ไหน ก็ลากเส้นจากจุดเริ่มต้นไปหาจุดอะไรครับ สุดท้ายโอเคไหมครับ เราก็จะได้การกระจัดออกมา มาถึงตอนนี้เราต้องทราบแล้วนะครับว่าการกระจัดหรือ displacement กับระยะทางหรือ distance เนี่ยต่างกันอย่างไร โอเคไหมครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กราฟนี้นะครับเป็นกราฟระหว่างอะไรครับ แกน x ก็คือ time ก็คืออะไรครับ เวลาหน่วยของมันคืออะไร วินาทีนะครับ แกน y คืออะไรครับตำแหน่งอย่างที่ผมบอกนะครับตำแหน่งของรถสีเขียวตำแหน่งนะครับมีหน่วยเป็นเมตรนะครับ วัดจากระยะศูนย์หรือว่าจุด origin หรือจุดเริ่มต้นนะครับเนาะจากหน้าที่แล้วเนาะทีนี้นะครับเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยครับผ่านไปนะครับ จากเวลาเริ่มต้นคือเวลาศูนย์เนี่ยครับ การตำแหน่งก็ตำแหน่งศูนย์เหมือนกัน เวลาผ่านไปนะครับ เรื่อยๆ ถึงเวลา7นะครับตำแหน่งอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 7 เมตรด้วยนะครับ แล้วเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับที่เวลา 14 วินาทีเนี่ยตำแหน่งยังเป็นไงครับ ยังอยู่ที่ 7 เหมือนเดิมเลยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็สักพักหนึ่งนะครับจาก 14 ถึง 17 นะครับ เวลาเพิ่มขึ้นไปนะครับตำแหน่งเปลี่ยนไปที่ตำแหน่ง 10 นะครับ แล้วก็ถัดมาเรื่อยๆถึงเวลาที่เท่าไหร่ครับ ถึงเวลาที่ 22 วินาทีเนี่ยเขากลับมาที่ตำแหน่งเท่าไหร่ ตำแหน่ง 0 หรือว่าตำแหน่งจุดเริ่มต้นเหมือนเดิมนะครับ พอจะเห็นภาพไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้ายังไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับว่าเนี่ยครับนี่คือลานวิ่งเนาะเขาวิ่งนะครับ ที่เวลาเริ่มต้นเนี่ยจุดเริ่มต้นก็คือเป็นจุดศูนย์นะครับ ก็คือระยะทางเป็นศูนย์จุด origin นะครับ เมื่อเวลาผ่านไปกี่วิครับ ผ่านไป7วินะครับ ตามรูป 7 วิเนี่ยครับเขาก็เคลื่อนที่มาที่ตำแหน่งเท่าไหร่ครับ 7 ก็คือตำแหน่งนี้นะครับ7นะครับ ถัดมาครับ ก็คือเป็นการที่เป็นไงครับเขาวิ่งไปนั่นเองวิ่งไปข้างหน้าโอเคไหมครับ ถัดมานะครับจาก 7 ถึงเท่าไหร่ครับถึง 14เนี่ยเขาเป็นไงเขาหยุดอยู่กับที่ครับหยุดอยู่กับที่นะครับ เป็นเวลากี่วินาทีครับ7ถึง14 7 วินาทีเลยนะครับ หรือว่าเขาอาจจะนอนเล่นก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้เนาะอันนี้คือเขาไม่ทำอะไรเขาไม่เคลื่อนที่เขานอนเล่นก็ได้ 7 วินาทีนะครับ ถัดมานะครับ อันนี้คือการหยุดนะครับ ถัดมาเป็นไงครับ จากวินาทีที่ 14 นะครับ ถึง 7 ก็คือ 3 วินาทีถัดไปถึง 17 3 วินาทีถัดไปเป็นไงครับเขาเคลื่อนที่มาที่ตำแหน่งเท่าไหร่ 10 วินาทีเอ้ย10อะไรครับ10 เมตรนะครับ ตรงนี้เนาะ โอเคไหมครับ จุดสีเหลืองตรงเนี้ยแล้วสักพักหนึ่งเป็นไงครับเขาก็เคลื่อนที่นะครับวิ่งหันหลังกลับนะครับ เพราะฉะนั้นที่ตำแหน่งที่วินาทีเท่าไหร่ครับที่เขาเริ่มเคลื่อนที่หันหลังกลับครับ เท่าไหร่เอ่ย คำตอบก็คือวินาทีที่ 17เห็นไหมครับเนี่ย7บวก7ได้14บวก3ได้เท่าไหร่ครับ17วินาทีที่17นั่นเองเขาเริ่มหันหลังกลับแล้วก็วิ่งนะครับ ใช้เวลากี่วิครับในการเคลื่อนที่กลับมาที่ตำแหน่งเดิม x เท่ากับ0กี่วิครับก็คือ 17 ถึง 22 ก็คือ 5 วินาทีเคลื่อนที่กลับมาที่ตำแหน่งเดิม โอเคไหมครับ สำหรับกราฟนี้นะครับเป็นกราฟตำแหน่งกับเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนะครับ ว่าวิดีโอถัดไปเนี่ยเราจะพูดสามารถหาค่าอะไรได้บ้างกับกราฟนี้นะครับเนาะ มีอะไรสงสัยก็ถามในไลน์หรือว่าถามใน อีเมลนะครับได้เลยนะ โอเคนะครับ ถ้าไม่มีอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็นะครับ ขอทดสอบความเข้าใจหน่อยนะครับ ทดสอบความเข้าใจนะครับ เราก็มาทำ quiz กันดีกว่านะครับ สแกนได้เลยนะ หรือว่าถ้าใครสแกนไม่ได้นะครับ ก็ให้พิมพ์นะครับ bit.ly/2v เล็ก t เล็ก oo e ใหญ่ 7 นะครับ นะสแกนแล้วลองตอบดูนะครับ ผมก็จะให้เวลาจนถึง วัน อาทิตย์ของอาทิตย์ที่ 2 ของการเปิดภาคเรียนก็แล้วกันนะครับเนาะหลังจากนั้นผมก็จะปิดไม่รับ quiz แล้วนะครับเนาะ ลองทำกันดูนะครับโอเคนะครับสำหรับ คลิปที่0คลิปบทนำไม่ใช่สิ โอเคนะครับสำหรับคลิป บทที่1/1ก็ จบลงไปเท่านี้นะครับสำหรับคลิปถัดไปก็จะมาดูกันต่อนะครับเกี่ยวกับความเร็วนะครับ แล้วก็อัตราเร็วนะครับ มีความแตกต่างกันยังไง แล้วก็กราฟตำแหน่งกับเวลาสามารถหาความเร็วได้อย่างไรนะครับ